วันนี้มาเอาฤกษ์เอาชัยกับออเดอร์แรกแห่งปี 2021 กัน สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเทรดให้ดูนะครับกับผมครูแบงค์นะฮะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับกับปี 2021 นี้เนาะก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับไม่ว่าในปีที่แล้วจะเกิดเรื่องอะไรหลายๆก็แล้วแต่นะครับปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วเป็นปีที่ดีต่อๆไปสำหรับทุกๆคนนะครับก็ขออวยพรนะครับผมวันนี้นะครับเรามาคุยกันก่อนนะผมยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับกำลังจะวันที่ 6 แล้วยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลยเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มาเอาฤกษ์เอาชัยกับออเดอร์แรกแห่งปี 2021 กันดูซิว่าผมจะกำไรหรือว่าขาดทุนนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะวันนี้เจอคู่หนึ่งนะฮะคู่ GBP AUD นะครับคู่นี้สวยนะฮะเปิดปีใหม่กับคู่ GA นะฮะ GBP AUD นะครับเงินปอนด์กับเงินออสเตรเลียนดอลลาร์มาดูกันว่ามันสวยอย่างไรนะครับจาก time frame H1 เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับก็คืออยู่ใต้เมฆนะอยู่ใต้เมฆเน้น sell อยู่เหนือเมฆเน้น buy ถ้าราคาอยู่ในเมฆแสดงว่ามัน sideway เราจะไม่เทรดนะทีนี้เนี่ยเมื่อ H1 อยู่ในเมฆแล้วทีนี้ยังไม่พอผมก็จะไปดูที่ time frame อื่นด้วยก็คือ time frame H4 นะฮะ H4 ก็สอดคล้องไปกับ H1 ก็คือมันอยู่ใต้เมฆเหมือนกันเพราะฉะนั้น2 time frame สอดคล้องซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นผมก็จะเข้าออเดอร์ sell follow sell กับคู่ GBP AUD นี้เลยนะฮะตีแนวรับตีแนวต้านสักเล็กน้อยเหมือนก็จะเบรกแนวรับแนวต้านได้แล้วนะครับตีประมาณเอาเนาะ ดูที่ตรงนี้ ติดรับติดต้านหรือเปล่านะครับอาจจะมีนิดนึงนะที่บริเวณนี้ แต่ก็เหมือนจะเบรกได้แล้วนะครับผมคิดว่าในระยะยาวก็น่าจะลงอยู่นะครับกับคู่ GBP AUD เนาะ โอเคเดี๋ยวมาเข้าออเดอร์กันเลยครับออเดอร์แรกแห่งปีนะครับผมเอาฤกษ์เอาชัยนะฮะปีนี้ขอให้ทุกท่านนะฮะกำไรกันทุกคนนะครับผมกำไรนะแพ้ชนะสลับกันไปอยู่แล้วนะครับแต่ก็ขอให้กำไรมากกว่าขาดทุนเนาะกับปี 2021 นี้นะครับอวยพรให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยใดๆทั้งสิ้นเนาะสาธุ โอเคมาเข้าออเดอร์กันเลยครับเดี๋ยวราคาไปไกลเนาะตอนนี้นะครับ GBP AUD นะฮะมาเข้าออเดอร์กันเลยนะครับผม follow sell นะครับจัดไป เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับเบาๆก่อนนะครับสัก 0.08 หลอตนะเบาๆก่อนกด sell ไปเลย ปั๊บเข้าออเดอร์ sell เรียบร้อยแล้วนะครับดึงจุด stop loss ขึ้นไป stop loss ผมก็จะไว้ที่เหนือเมฆใต้เมฆนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ปั๊บเอามาดูกันนะฮะโอเคกรณีที่ผิดทางนะครับผมจะเสียเงินเนี่ย 80.57 เหรียญนะครับที่ระยะจุดเนี่ย 1,300 จุดนะครับถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้นะครับตอนนี้มีเงินอยู่ในพอร์ตเพียงแค่900 เหรียญเพียงแค่นั้นเองนะครับ80 เหรียญกรณีผิดทางก็คิดไว้ว่าไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นเป็นความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าคู่ GBP AUD ของผมนั้นจะ run trend ติดหรือเปล่านะครับนี่เป็นออเดอร์แรกของปีนี้ นะครับยังไม่ได้เทรดเลย วันนี้เป็นวันอังคารนะครับตลาดเพิ่งเปิดเมื่อวาน แต่ว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะผันผวน ผมก็เลยเว้นวันจันทร์ไว้นะฮะแล้วก็เกิด gap เกิดอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะผมก็เลยเว้นไว้แล้วก็มาเทรดวันอังคาร แล้วก็รอให้มันตรงระบบอะไรเรียบร้อยก็เจอคู่นี้พอดีนะครับ GBP AUD นะครับก็เลยจัดให้นะครับแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยว่า 2021 นี้เอาฤกษ์เอาชัยกับออเดอร์แรกของผมนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมารายงานสถานการณ์คู่ GA ให้ฟังครับ คอยติดตามกันนะครับ โอเค รายงานสถานการณ์นะครับคู่ GBP AUD ตอนนี้ run trend ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้แรกแห่งปี 2021 นะฮะ ตอนนี้บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ run trend ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว shift stop loss มาดักไว้ที่หน้าออเดอร์เลย ปั๊บ เดี๋ยวลากมาก่อนนะครับ ปั๊บตรงนี้ไม่มีทางขาดทุนแน่นอนนะครับกับคู่ GBP AUD เนอะเอาฤกษ์เอาชัยตอนต้นปีนะครับแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีแนวโน้มที่อาจจะจบเทรนด์แล้วก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้สังเกตเล็กน้อยนะครับว่ามีข่าวแรงสำหรับคู่ปอนด์เพราะฉะนั้นผมจะปิดกำไรที่เท่านี้พอนะที่ประมาณ 85.93 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเอาปิดเลยนะครับมันจะไปต่อปล่อยช่างมันนะครับมันจะย่ออะไรก็ปล่อยช่างมันนะครับเอาฤกษ์เอาชัยไม้แรกแห่งปี 2021 ปิดออเดอร์เลย ป๊าปิดออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกำไรแล้วนะครับตอนนี้กำไรของเรานะครับผมอยู่ที่ 86.10 เหรียญนะครับสุทธิเลยก็ประมาณสัก 2,400 2,500 โอเคเรียบร้อยแล้วครับกับคู่ GBP AUD นะแต่วันนี้เพิ่งเป็นวันพุธนะครับยังเหลือเวลาเทรดอีก 1 2 3 วันเพราะฉะนั้นอีกสักตัวหนึ่งนะอีกสักตัวหนึ่งนะครับเอาฤกษ์เอาชัยเนาะก็ผมก็วิเคราะห์กราฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจอคู่สวยๆอีกแล้วนะฮะก็คือคู่นี้CAD JPY นะฮะผม CAD JPY นะครับผม Canadian Dollar กับเงิน Japan Yen นะครับถ้าดูจากฝั่ง H1 เนี่ยแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะฮะก็คือราคาเนี่ยอยู่เหนือเมฆอยู่เหนือเมฆ follow buy นะครับผมอยู่เหนือเมฆชัดเจนนะฮะอยู่เหนือแนวต้านด้วยนะครับ break out เรียบร้อยแล้ว H4 นะครับผมสอดคล้องไปกับ time frame H1 เพราะฉะนั้นตรงระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองเพราะฉะนั้นจัดอีกหนึ่งตัววันนี้เบาๆก็พอนะเบาๆก็พอเพราะว่าอยากจะปิดออเดอร์เร็วนะฮะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวนี้มันวันพุธนะครับกลัวจะถือยาวไปติดเสาร์อาทิตย์นะเพราะฉะนั้นเบาๆก็พอนะจัดเลย follow buy มาเข้าออเดอร์กันเลยครับปั๊บตรงนี้นะ ไม้ที่ 2 แห่งปี 2021 นะครับผมจัดไปนะฮะ follow buy ปั๊บนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ buy นะครับลากจุด stop loss ไปที่ตรงนี้อยู่ใต้เมฆ ประมาณนี้นะครับมาดูสิโอเคกรณีที่เราผิดทางนะครับผมเราจะเสียเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21.40 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ระยะจุดเนี่ยติดลบ 142 จุดนะครับเป็นความเสี่ยงที่ผมยอมรับได้นะถึงแม้ว่าไม้นี้เนี่ยผมจะผิดทางแล้วโดน cut loss ไปอาทิตย์นี้ก็ยังกำไรอยู่ดีนะฮะเพราะว่าจากคู่ GBP AUD ที่เราเข้าไปเมื่อวานมันกำไรมัน 80 กว่าเหรียญใช่ไหมถ้าคู่นี้มันติดลบมันก็ติดลบ 50 กว่าเหรียญยังไงก็เหลือกำไรอีกสัก 30 กว่าเหรียญก็โอเคอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับ CAD J ปล่อย run ไปเลยเนาะโอเคนี่คือไม้ที่ 2 แห่งปีเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะผมจะมารายงานสถานการณ์นะครับว่าไม้ที่ 2 ของ week แรกแห่งปีนี้จะ run trend ติดหรือเปล่าก็คอยติดตามกันนะครับผม รายงานสถานการณ์นะครับคู่ CAD JPY ที่เราเข้าออเดอร์ไปเมื่อวานนะฮะวันนี้นะฮะ run trend ติดอีกแล้วนะครับผมฉลองปีใหม่นะฮะปีนี้เริ่มต้นด้วยปีที่ดีบวกไป 2 คู่แล้วนะฮะคู่ CAD JPY ตอนนี้ run trend ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ shift stop loss มาดักปิดที่หน้าออเดอร์เพื่อทำให้ความเสี่ยงเท่ากับศูนย์นะครับไม่มีทางเจ๊งอีกต่อไปแล้วนะแล้วก็จากการวิเคราะห์ของผมนะฮะพบว่าใน time frame ใหญ่หรือ time frame H4 เนี่ยมันจะไปติดที่แนวต้านแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะทำการปิดออเดอร์ที่บริเวณนี้เลยคาดว่าราคาน่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วไม่รู้ว่ามันจะสามารถที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะถ้ามันทะลุแนวต้านตรงนี้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นการ sideway ในกรอบนี้นะเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะ sideway ผมก็จะทำการปิดออเดอร์ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะกับคู่ CAD JPY ที่เราเข้าออเดอร์ใหม่ไปเมื่อวานนะฮะตอนนี้นะครับฝั่งกำไรบวกไปแล้วอยู่ที่ 48 เหรียญโดยประมาณนะก็ทำการปิดออเดอร์เลยนะขึ้นไปอีกหน่อยสินะครับ 1 2 3 ปิดเลย ปั๊บนะครับปิดออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะไปต่อมันจะย่ออะไรปล่อยช่างมันแล้วนะครับพอใจกำไรเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคมาดูกันนะครับกับสัปดาห์นี้นะฮะเป็นการเทรดครั้งแรกของปีนี้นะฮะออเดอร์แรกที่เราเข้าไปก็คือคู่GBP AUD ก็ได้กำไรอยู่ที่ 86.86 เหรียญนะฮะแล้วก็คู่ที่ 2 ที่เราเข้าออเดอร์ซ้ำไปนะฮะคือคู่ CAD JPY แล้วก็ปิดออเดอร์วันนี้ไปที่ 49.65 เหรียญนะครับรวมเป็นเงินเนี่ย 134.87 ดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเป็นการรับปีใหม่ที่ดีเลยทีเดียวนะฮะกับระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองของผมนะก็พอใจละ CAD J มันจะย่อมันจะไปต่อก็ปล่อยช่างมันไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สำหรับปีนี้นะฮะถ้าใครอยากจะเอาจริง อยากจะมาเรียนระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองฉบับเต็มที่ผมใช้เทรดในปัจจุบันและทุกวันนี้นะก็สามารถสมัครเรียนคอร์ส VIP Tutor ได้เลยนะฮะถ้าใครจะเอาจริงนะฮะปีใหม่นะครับปี 2021 นะครับถ้าใครอยากเอาจริงมาเจอผมนะฮะเรียน 2 วันผ่านโปรแกรม Zoom อยู่บ้านนะครับนั่งเรียนอยู่ที่บ้านไม่จำเป็นต้องมาเจอกันนะครับผมเป็นคอร์สเรียนสดนะครับผมนัดเวลาเรียนได้ตามสะดวกเลยเนาะเรียน 2 วันวันละ 3 ชั่วโมงนะครับกับผมครูแบงค์นะครับผมเป็นคนสอนเองเดี๋ยวจะเจาะลึกให้เลยนะฮะกับคอร์ส VIP Tutor นะครับระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองขั้นสูงแล้วก็นอกจากคอร์ส VIP แล้วเนี่ยถ้าใครลงคอร์สนี้นะฮะผมแถมฟรีให้ 2 คอร์สเลยคอร์สออนไลน์นะครับแถมฟรีให้ 2 คอร์สเลยนะครับก็คือคอร์ส Shortcut Forex เป็นระบบเทรดมาตรฐานกับระบบเทรดสั้นก็เป็นคอร์สออนไลน์อันนี้สามารถเรียนได้เรื่อยๆเลยนะครับเรียนซ้ำได้ไม่มีลบก็ให้ไปด้วยเนาะเป็นคอร์สพื้นฐานอีกคอร์สนึงคือคอร์สกราฟเปล่า The Series เป็นระบบเทรดที่เน้น swingtrade เป็นเทคนิคกราฟเปล่าทั้งสิ้นเลยนะครับทฤษฎีเพียบนะครับเยอะมากนะครับใช้เวลาเรียนค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ2คอร์สนี้นะครับ Shortcut Forex กับคอร์สกราฟเปล่า The Series ให้ฟรีไปด้วยนะครับกับคนที่ลงเรียนคอร์ส VIP Tutor ระบบเทรดเมฆเงินเมฆทองขั้นสูงกับผมครูแบงค์นะก็ฝากไว้นะครับถ้าใครเอาจริงก็เดี๋ยวมาเจอกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะกับรายการเทรดให้ดูนะครับผมต้อนรับปีใหม่กับ2ออเดอร์วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับจะได้มาเจอผมเป็นประจำแบบนี้สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ